ธงไชย คงคาลัย ปราชญ์ชาวบ้าน ผู้พลิกผันชีวิตจากพนักงานบริษัทส่งออกเนื้อไก่ หันเข้าสู่วงการเกษตร ด้วยเห็นช่องทางการทำรายได้จากการเลี้ยงไก่ในบ่อปลา แต่แล้วชีวิตก็พลิกผัน เมื่อสิ่งที่คาดหวังว่าจะนำพารายได้นับล้าน กลับกลายเป็นการสร้างหนี้มูลค่ากว่า 50 ล้าน จนคิดหนีไปบวช
ก็น้ำมันท่วมเยอะเป็นหนี้มากมาย ก็ท่านนอนอยู่ที่บ้านนอนอยู่ที่สวนต้องตายแน่เพราะเพื่อนตายทุกวัน ไปหาหลวงพ่อปัญญาเพื่อจะใจลึกๆอยากจะหนีไปบวชนะครับ ท่านก็บอกไม่ตายหรอกตอนเกิดมาไม่ได้เอาอะไรมาเลย ว่าวขึ้นสูงโดนลมต้านบ้างธรรมดา ห้ามคิด ห้ามพูด ไม่ได้คิดก็ห้ามคิดว่ายอมแพ้ ถ้าคิดยอมแพ้แพ้เลย ถ้าสู้มีโอกาสชนะ ท่านบอกว่าตำราอยู่ในธรรมชาติ ใครค้นหาเจอก่อนกันคนนั้นชนะ ในอดีตประเทศไทยไม่เคยใช้สิ่งเหล่านี้เลย ไม่เคยใช้ปุ๋ยไม่เคยใช้ยางไม่เคยใช้อาหารเม็ด และบ้านเราอยู่ทะเลสาบท่านบอกบ้านเธอก็อยู่ทะเลสาบปลาในทะเลก็มีอาหารเม็ด เมื่อก่อนคนทำนาปากใต้ก็ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี เยอะแยะเลย แล้วปลาก็โตข้าวก็ดี หมูก็เลี้ยงกับสาหร่ายไม่เห็นมันต้องพึ่งอะไรเลย ผมก็คิดได้เลย คิดได้ว่าผมมีทางออกละผมก็กราบลาท่านกลับมา
จากแนวคิดที่ท่านปัญญามอบให้ธงไชย คงคาลัย กลับมาค้นคว้าแนวทางการพึ่งพาตนเอง แล้วคำตอบของเขาก็อยู่ที่นี่ แนวทางตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พอมาตีโจทย์ทฤษฎีใหม่ของพระองค์ท่านนะครับ โดยทฤษฎีใหม่ต้องนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงส่วนที่พึ่งตัวเองมาเป็นตัวกำกับ พอเลิกพึ่งพาตัวเองเสร็จปั๊บลดต้นทุนได้ถึง 80-90% แล้ว ทีนี้ถามว่า เอาอาหารมาจากไหน ต้องสร้างโรงงานอาหารสัตว์ได้ โรงงานสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ของเรานี่คือโรงงานสัตว์สีเขียว โดยใช้คำว่าปลูกไม้7ระดับ นี่คือโรงงานสัตว์เรา เพราะเรามั่นใจว่าถ้าเราสร้าง4อย่างนี้ได้สร้างโรงงานสัตว์สีเขียวโรงปุ๋ยสีเขียวโรงยาสีเขียวพลังงานสีเขียวได้ เราจะชนะทั้งโลกเลยวันนี้ เราก็เริ่มลงมือจริงจังก็ปี 2544 จริงจังเลยนะครับ ก็ลงมือใช้หนี้ใช้สินมาจนถึงปีนี้ประมาณ9ปีแล้ว เราใช้หนี้มา40กว่าล้านนะ แล้วเหลือเราบอกว่า12เดือนข้างหน้าอีกใช้หนี้อีก10ล้านจบเลย
นี่คือตัวอย่างของทางออกจากปัญหาหนี้สิน ปัญหาใหญ่ของคนไทยวันนี้ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง การเดินตามเกษตรทฤษฎีใหม่ที่สามารถลดการผลิตได้จริง เป็นความมหัศจรรย์ของแนวทางชีวิตใหม่ของเกษตรกรไทย ที่ธงไชย คงคาลัยทำเส้นทางไว้ให้เกษตรกรไทยเดินตามแนวทางใหม่ เพื่อออกจากความมืดมนแห่งปัญหาสู่แสงสว่างของปัญญา